ยังบ่พอบ่ลอตเตอรี่เนี่ย
โอ้ยบ่พอสำหรับเลขตัวนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่พอ
โอ
มีหวยเอาเบิด
้
งบไว้แล้วหมื่นนึงเนี่ย
โอ้ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางพ่อสุพรรณครับ เอฟ ซี ครับผมพ่อสุพรรณเพิ่น อ่าเลขนั่งเอาเด้อครับเด้อ ไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำ ต่างๆเนาะครับเนาะเพิ่นมีแนวเฮ็ดเอาคือเป็นของโบราณ อ่าไปทำพิธีเอา ตัวเลขเด็ดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก่อนที่เขาไปชมคลิปของ พ่อสุพรรณ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเนาะอืมเอา พ่อสุพรรณเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อคันมักกะจัดคันขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ แนวทางพ่อสุพรรณจะได้ตัวไหนไปฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไดเนาะว่างว่างบ่เนาะคุณพ่อ
ได้ ว่างอยู่ว่างอยู่
ว่างพอดีติ
กำลังขึ้นมั่น
โอ้ โอ้
<laughs> กำลังขึ้นมั่น
บ่มันสิได้หลายปะโทบ่มันก็ได้
โอ้มัน หลายอยู่มันนั่นน่ะ
เออมีแต่หัว
แต่เงินไปซื้อเลขบ่แล้วล่ะ
เออ
โอ้โห
เอา
ยังยังดีอยู่ได้บ่หลายได้มาร้อยเดียวนึง
โอ้ยังใครอยู่เนาะครับเนาะ
อืมได้หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้ไปได้ตอนไหนล่ะครับนี่ เอา
ตอนสุดท้าย
โอ้ ในโค้งสุดท้าย
อืมไว้โทรบอกกันเลยบ่ได้โทรมันเบิดเวลาแล้วไง
ครับผมโอ้มือสุดท้ายพอดีว่าที่เป็นฝันบ่พ่อ
แม่นมาทบเลขฝัน
โอ้
ก็เลยเล่นล่างอย่างเดียวเลย
โอ้
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
โอ้ก็ได้ได้ ลาง
ครับ
เลขไปนั่งเอาบ่เขาเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่เขา
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนอันเฮ็ดใหม่แล้วบัดนี้อย่าเฮ็ดดูหลายอันเก่า
บ่เขา เปลี่ยนแล้ว
เออ
เปลี่ยนแล้วบัดนี้
ครับผมอืม
เฮ็ดมาแล้ว
โอ้ไปเอาอยู่หม้องไหนล่ะพ่อบัดนี้
บัดนี้ไปเอาอยู่อัน <coughs> บ่ไกลหรอกใกล้ๆนี่
อืม
อยู่น้ำเจ้าพ่อนี่ล่ะ
โอ้ครับเป็นศาลบ่ครับฮึบ
เจ้าพ่อเขาส้นไก่นี่แหละ
ฮะ
ฮะ
เป็นศาลบ่ฮึบ
เจ้าพ่อเขาส้นไก่เนี่ยแม่น
โอ้ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเจ้าพ่อเขาส้นไก่ได้ยินบ่อยู่เมืองกาญนี่แหละ
โอ้ศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ อืมโอ้มองหันคักบ่พ่อ
คักคัก
อืม
บนไปขอยังก็ได้อยู่ได้ล่ะ
โอ้ครับ
ไปบนไปบานก็ได้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะเจ้าพ่อเขาส้นไก่ก็ที่หูตัว
แม่นครับผมแม่นครับอืม แกงว่าขึ้นกำลังขึ้นเขาพอดีเนาะช่วงนั้น
ครับ
ทางโค้งพอดีแมันบ่
อืม แม่นอยู่กับหม่องอยู่นี่ละผมก็อยู่นี่ละ
อืม เออ ครับผมอืม รู้สึกว่าบ่ได้ไปหลายปีแล้วครับไข่ครับข้าแตะกอนสมัยก่อนนี่ผมไปมันทางเล่นสวน อืม
อืมเดี๋ยวนี้มันซีเล่นพุ่น
ปัดโพ
จะเลื่อนแล้ว
เออไปหลงเลยตัวนี้
ลาดยา หลง
เออ
ไฟติดตลอดทางหมดแล้ว
โอ
ทีนี้รถห้ลาย
ครับผม
ทางไปน้ำตกเอราวัณนั่นแหละ
โอ้ครับครับครับอืม อย่างว่าอยู่ในถ้ำมันก็คักบ่หยอกเด้อล่ะ
พักบ่หยอก
อืม
คือกันแถวนี้มันหลายโพดจะไปทำไหนวัดไหนเยอะแยะ
เออ อืม
หมองได้ก็ดีเบิดนั่นแหละแต่มันติขัง
มันหลาย <laughs> เออ
ว่าเนี่ยเป็นหม่องท่องเที่ยวเนาะ
ครับผม ไปเอาหลายคนบ่พ่อ
ไปเฮ็ด ไปงวดนี้บ่หลายดอกบ่หลาย
อืม
สี่ห้าคน
เออ เรา
ไปเฮ็ดได้พร้อมยังพร้อมยัง
อ้าวพ่อมาได้พ่ออืม
เออ
อืม
เฮ็ดมาได้จังซี่เด้อ
ครับ
ข้างบนเฮ็ดได้เจ็ดหนึ่งสี่
อืมเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ นี่แหละตัดเหรียญหนึ่งสี่เด่นไปหนึ่งสี่แหละ
เจ็ด หนึ่งสี่ เออ
หนึ่งสี่แล้วก็ เจ็ดสี่
โอ้ตัดเอาอยู่ในนี่บ่พ่อ
ตัดเอาแน่นอนเลย
ครับผม เจ็ดสี่ หนึ่งสี่
ครับ เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เนี่ย แต่เด่นเด่นหนึ่งสี่ตัวเดียวเด้อเด่นหนึ่งสี่ตัวเดียวเม็ด้เดียวเลย
โอ เม็ดเดียวเลย
ครับบน
บน
ครับข้างล่างในเก้าสามเม็ดเดียว
โอ้ ล่างเก้าสามเม็ดเดียว
ครับ ผู้ใดจะขึ้นที่ลงอะแล้วแต่เด้อแต่มันเด่นได้คือเก้าสาม
ครับ
บ่พลาดอีกอะบ่พลาดแท้
งวดนี้เตี้ย
ครับพวกเขามันนี่เคยไปเอาบ่เคยพลาดแต่งวดไหม
โอ้ยมึงเนี่ย
ครับแต่โดนๆไปเอาเที่ยนึง
อืม
บ่ได้ไปเอาดู
โอ้ขั้นแปลดูมันลายเลยพ่อ
แม่นเอาเที่ยเดียวจบเลย
มองได้คือกันเนาะขั้นแปลดูนี่ลายรถเนาะ
เดือนสองเดือนแต่เที่ยนึงที่ครับ ครับ
มาดูลายกัน
อันนี้ เอาดูหลายมันก็บ่อันนี้เนาะอันนี้ โอ้หลายเดือนแล้วหลายเป็นปีแล้วมั้งว่าจะไปเอามั้งอัน
โอ้ อืม
สองสามคืนที่ผ่านมานี่
เออ ไปนั่งนั่งเอาคือเก่าบ่พ่อ
ครับ
นั่งเอาเหมือนเดิม ได้เอาเงินห้างเงินหยังไปเฮ็ดบ่พ่อคือจังไหน
เอาเอาเงินไปเฮ็ดเอาอันโลหะไปเฮ็ด
โอ้
โลหะ
เฮ็ดรอหาไว้
แม่น
ล่างในเม็ดเดียวได้เก้าสามตัวเดียว
เก้าสาม
อืม
ก็ติร่องไว้คือเก้าสองมันนี่แหละ
เออ
แต่บ่บ่ บ่ต้องร่องเอาได้แต่ผู้มักเพราะมันออกมันได้ตัวนี้ชัดเจนเลย
ครับ
แต่มันใจที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งสี่เด้อบนนั่นน่ะ
โอ้ครับผมอืม
หนึ่งสี่เนี่ย บ่ต้องไปพื้นบ่ต้องไปเพี้ยนบ่มีครั้งที่สองเด้อกอกเดียวเลย
โอ้งวดนี้ก๊อกเดียวเลยบ่
ครับกอกเดียวเลย ลอตเตอรี่ก็จัดมาแล้ว หาหกใบแล้วหนึ่งสี่อ่ะ
โอ้
เน้นไปนี่ละ มีตัวไหนหาไว้รวด
โอ้
รางวัลที่หนึ่ง
หยุมไปเลยบ่พ่อ
แม่น
หยุมไปรวดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รวด เฮ็ดจังไดก็ต้องมาแท้
โอ้เพราะว่าชัดเจนบ่พ่อ
หนึ่งสี่ ชัดเจนเพราะมันเป็นปีแล้วแม่เขาจะเอาไหม
โอ
จะเอายังไง้บ่เคยพลาดจักงวดนะก็สิมั่นใจแฮงนี่
ครับอืม ยุบตรงนี้ไปเอาบ่เคยพลาดจักเที่ย
บ่บ่บ่เคยพลาด บ่เฒ่าแล้วเพิ่นว่าให้ไปเอานี่แล้วมันโดนแล้วเนาะเป็นปีก็เลยไป
เออ เลยไปว่ะเตี้ย
ใส่ปีใหม่นี่เบิ่งหั่นน่ะ
ครับ
บางอันก็ได้หลายอยู่เพิ่นก็ได้หลายอยู่แต่มัน มันจ่อมือบ่หน่อยมืออื่นเลขออกได้จังขึ้นนี่ก็เลยว่ากัน บ่ได้ลอตเตอรี่ที่ได้แต่
โอ้เอาใส่ปีใหม่ได้บ่พ่อนี่
แม่น
ใส่ปีใหม่เลยครับ เอฟ ซี ครับผมของขวัญปีใหม่จากพ่อสุพรรณ ให้ เอฟ ซี เน้นตัวเดียวคือหนึ่งสี่คือเอ่อบนนี่คือหนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับไปบนไปล่างน้ำก็ได้นะ
ครับ โอ้ ไป
แต่มันตัวนี้มันเน้นที่สุดนะ
เออ มันเด่นที่สุดเลย
ครับ
อืม กลับน้ำบ่พ่อ
กลับน้ำ
โอ
บ่ก้ลับก็เบาๆเนี่ยบ่ต้องกลับหลายดอก
โอ้คือกันไว้ว่าถอดตัวกลับนี่
กันไว้เออกันไว้จักเก้าบาทที่บาท
ครับผม ตัวตรงๆอืม
แต่นี่กันมาไว้แล้ว กันกันวันทีหนึ่งหนึ่งทีได้มาอย่างละทุบดอก
โอ้ อืม ได้มาคัก
เรื่องว่าจะไปอีกอยู่ในงานตะพานว่าจะไปหาอีก
เออ
ทำมันอยู่ได้
สิสิไปหาสายอีกพ่อ
งานตะพานเนี่ย งานตะพานขาดแม่น้ำแฝแม่ขึ้นนี่มันเป็น ขึ้นที่หกที่เจ็ดหรอมั้ง
โอ้สิไปหาไปอีก
ไปหาไปอีก
โอ้ยังว่าพ่อว่าลอตเตอรี่เนี่ย
โอ้ยบ่พ่อถ้ามาเบรกตัวนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่พ่อ
โอ
นี่หวย้เอาบด โอ้ใบเราหมื่นนึงเนี่ย
โอ้ ตัวเดียวนี่หมื่นหนึ่งเลยบอกว่า
แม่งจัดจะลอตเตอรี่เลยนะ
โอ้
แต่นั่นบ่คันได้เว้าได้เว้าเรื่องลอตเตอรี่เห็นจะใส่เยาเบิดเลยนี่
ครับผม ฝันดีป่ะพ่อถ้าได้เลขตัวนี้มา
โอ้ยฝันดียังคักเลยฝันว่าเดี๋ยวจะนอนก่อนไปยิ่งไหม
โอ้ อืม
ก็ว่ามันต้องมาที่หนึ่งแต่ว่า
เออ
มั่นใจแห้งมั่นใจตั้งแต่มือแววพุ่นแล้ววะ
ครับ เอา มันใจร้ายจนที่ไปหาหนุ่มออกว่าพ่อตัวเดียวนี่หมื่นหนึ่งแล้ว
ครับ
เฉพาะตัวเดียวตัวนี้ หมื่นหนึ่งแล้วครับพี่ครับผม บ่ต้องเอาตัวอื่นอีกว่าสั่น พ่อเพิ่นกำลังขึ้นมั่นอยู่ครับพี่ครับผม ได้เลขมาอะไร มีงานอยู่ไสว่าสั่นเพิ่นมองไหนเพิ่นว่างขายลอตเตอรี่สิไปย่างหาแต่ตัวเดียวสามตัวนี้บ่เกินนี้บ่พ่อ
บ่เกินนี่ล่ะนี่เอารวด เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นี่จัดมารวด
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ จัดไปได้สามตัวตัวนี้นะครับว่าหังจะลืมหกประตูด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม หมุนเอาไว้นะครับเนาะ
แม่น
เจ็ดหนึ่งสี่ ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสลากกินมีกาขอบคุณคุณพ่อสุพรรณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ